นะครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้กูอยู่กับผมนะ TheJaGon นะครับเราก็อยู่ในเกม Roblox Map Blue Heater กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะ เรานะครับจะมาเปลี่ยนกันนะครับ จากกิ่งไม้โง่ๆนะครับที่เราใช้กันแบบนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนเป็นอาวุธกันนะครับแล้วก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่ไม่รู้ว่าต้องวิวยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเบื้องต้นนั่นเองแล้วก็วิธีการปลดล็อกอาวุธเบื้องต้นนะครับผมก็ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปแบบ speedrun เลยนะครับแบบเร็วๆเลยนะฮะโอเคครับเมื่อเราเข้าเมืองมาแล้วนะครับในอาวุธแรกนะครับจะเป็นดาบนะ มันก็จะอยู่ที่กาเบรียลนะครับให้กดคุยที่เขาเลยนะครับเขาก็จะบ่นไปนะครับก็ให้เขาบ่นไปนะ โอเคเราก็แน่นอนนะครับแล้วมันบอกแล้วเจอกันนะครับภารกิจคือดาบของเขาเนี่ยจะอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับนี่ ก็ตรงเข้ามาในบ้านนะครับแล้วเราก็จะเจอดาบละปั๊บเขาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็ไปคุยกับกราเบียลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวกูให้ skill มึงด้วยนะครับ แล้วก็ให้ดาบเหล็กมาอันนึงนะครับที่เราหาได้นั่นเองนะครับวิธีการกดใส่ครับกด R ครับแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับไม่นะครับเราสามารถถือ2มือได้ด้วยนะ โอเคไปกันต่อครับอันนี้น่าจะเป็น มีดสั้นนะ เป็นแบบ นักฆ่าซองเจนอูอะไรอย่างเงี้ยนะครับซองเจนอูนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอยู่ในบ้านเหมือนกันนะโอเควิ่งเข้าไปเลยอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ อยู่ตรงโต๊ะไม้นี่นะครับเก็บนะครับแล้วก็เดินออกมานะครับผมแนะนำว่าเก็บแม่งทุกอาวุธเลยนะ เก็บแม่งให้หมดอ่ะนะ เก็บไปหมดนะ แล้วก็ใช่แล้วขอบคุณนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคหลังจากนั้นเราก็วิ่งมาอีกครับวิ่งมาอีก วิ่งมาอีกนะอันนี้นะครับจะเป็นของสายเวทแล้วนะจะเป็นคาถานะครับ feel นี้นะฮะแต่มันผมว่ามันเหมือนลูกตุ้มมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็คือกระทาแล้วแหละนะครับแน่นอนไปนะครับ ไป let's go เข้ามาเลยนะครับกระทานะครับจะเห็นอยู่ใช่ไหมที่มันเรืองแสงนะครับตรงนี้นะเก็บเลยนะครับเรียบร้อยนะครับนี่เราก็เอากลับไปคุยกับไอ้นักเวทคนนี้นะ ก็ไปคุยเลยเรียบร้อยนะครับผมมา หลังจากนั้นก็มาตรงนี้ต่อนะครับอันนี้เป็นหอกนะข้างๆกันเลยนะตรงข้ามกัน ไป เกิดอะไรขึ้นนะมันก็จะบ่นๆไปนะครับเรื่องของมันนะครับเราได้สนอย่าได้แคร์นะครับเข้าไปในบ้านเลยฮะขออนุญาตเจ้ากระต่ายนะครับอันนี้ขโมยนะครับ ขออนุญาตขโมยนะโอเคหอกจะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่อะไรจะในบ้านก็เก็บไปนะครับเก็บไม่ให้หมดนะเราแบบโดคิงอยู่แล้วโดคิงโอเคแล้วทีนี้เราก็เอามาคุยกับพี่แกอีกรอบนึงนะครับรอแร่รอแร่นะเห็นไหมผมอยู่ข้างหลังนะฮะดูสายตาด้วยนะเร็วๆไอ้กรวกนะครับโอเคไป ทีนี้ ก็จะเหลือเป็นเคียวนะครับเคียวนี่อาวุธดีโคตรเท่นะครับอย่างเดียวมาทูตอย่างเท่นะฮะถ้าใครชอบนี่ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับซึ่งเคียวเนี่ยนะฮะมันอยู่ ข้างในนั่นแหละนะครับไม่ได้อยู่ไกลเลยนะอยู่ตรงต้นไม้นะครับตรงนี้นะถ้าเราอ่านเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะ โอเคครับเรียบร้อยพอได้เคียวมาแล้วเราก็ไปกันต่อครับ มาหาพี่หนุ่มคนนี้เนี่ยโอเคเราก็จะได้เป็นขวานนะสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับ ไปเป็นขวานใหญ่อ่ะแบบโคตรเท่อ่ะนะโอ้ยกูนั่งไหมเนี่ย นะครับขวานเขาจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเก็บเลยนะครับแล้วก็เอาไปส่งเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเราได้แล้วนะ โอเค ทีนี้ครับไปกันต่อนะฮะอันนี้รู้สึกจะเป็นแบบ ไอ้ดาบสั้นๆอ่ะที่มันเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะนะช่างมันเถอะนะครับเป็นดาบยาวๆอ่ะ rapier ซึ่ง rapier เนี่ยนะครับมันอยู่บนหัวแล้วนี่เองนะกดโดดๆจ้ำๆ2ทีนะครับขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะจ้ำๆแล้วกด E ค้างโอเคเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้มาแล้ว นะแบบ easy easy เนาะ ทีนี้เราก็ส่ง quest เลยนะครับของ rapier นะครับเรียบร้อยฮะไปกันต่อนะครับผมมาต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นดาบใหญ่นะ ซึ่งเป็นอาวุธที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนะครับในของตัวหลักนะครับก็ นั่นแหละนะครับก็มันจะอยู่ทางนี้นะนี่ดาบใหญ่นะครับวิ่งขึ้นมาทางนี้เลยนะครับนี่เราต้องเก็บ อันนี้ไปให้พี่แกนะครับเนี่ยอันเนี้ยไป แล้วก็ไปหาพี่แกเลยนะครับพี่อาร์เธอร์ของเรานั่นเองนี่ครับ โอเค ก็เจอแล้วแล้วก็ให้ไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะทีนี้ครับก็เป็นอันเสร็จสรรพนะครับผมประมาณนี้นะในอาวุธของเกมเนี่ยจะมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้เลยนะครับนี่นะคืออาวุธหลักๆของเรานะครับที่เรามีนั่นเองนะครับซึ่งผมจะใช้อะไรเดีย ผมจะเล่นเป็นเวทแล้วกันนะครับในตัวละครนี้นะแต่เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนกลับไปเป็นเดิมแล้วแหละนะฮะ กลับไป ID เดิมนะครับเราก็ติดตั้ง spell เข้าไปนะครับแล้วก็ ติดตั้งไอ้น้ำนิ่งเนี่ยเรายังใช้ไม่ได้นะผมบอกเลยมันยังใช้ไม่ได้นะครับยังใช้ไม่ได้นะครับซึ่ง หลายๆคนนะครับสงสัยว่า วิธีการเวลนะครับเวลยังไงใช่ไหมคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าในตอนแรกเนี่ยให้เราเดิน quest ไปก่อนนะครับ พยายามเดิน quest ไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น quest รองหรือว่า quest หลักสีเหลืองนะครับเดินไปเรื่อยๆเลยนะให้ทุกคนเนี่ยเดิน quest หลักอย่างเดียวเลยนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับผมว่า quest หลักคนนี้ไม่มีอะไรยากนะครับอาจจะมีไอเนี้ยรายละเอียดเล็กน้อยนิดนึงนะครับเขาจะให้เราไปหาหนูใช่ไหมซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหนูเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับไอ้หนูที่มันเล่นไพ่เนี่ยนะครับผมจะบอกเลยนะครับก็คือขึ้นมาข้างบนตรงนี้เลยนะครับนี่มันจะนั่งเล่นไพ่กันอยู่2ตัวมันนะครับเฮ้ยนั่งไหมเนี่ย นี่นะครับมันจะนั่งเล่นไพ่กันอยู่นะให้เราคุยกับพี่แกเลย นะครับ หนูว่าบอคอแตกแล้วนั่งเล่นไพ่ได้ด้วยนะฮะแม่งโคตรเจ๋งเลยนะครับแม่งโคตรยูกิโอนะครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วผมคิดว่า quest หลังจากนี้จะเป็น ให้เราไปตี monster ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ค่อยมีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ เราก็แค่ไปตี ตาม monster ที่เขาบอกเลยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของ status นะครับ status ก็คือสถิติตรงนี้นะครับจะสังเกตว่ามันจะมีคะแนนสถิติของเรานะครับแล้วก็มีค่าต่างๆนะครับเขาเนี่ยก็จะบอกเลยนะครับว่าความแข็งแกร่งเนี่ยช่วยเพิ่มทักษะเกี่ยวกับอาวุธอันไหนนะครับความว่องไวอันไหนพลังชีวิตคืออะไรนะครับความว่องไวคืออะไรนะครับ ในส่วนของสายเวทนะครับที่ผมเล่นนะผมก็จะเน้นสติปัญญานะครับเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าเวทส่วนใหญ่ของเราเนี่ยใช้ค่า INT นะครับก็คือสติปัญญาแล้วในส่วนของค่าโฟกัสเนี่ยก็คือ พลังเวทที่เราจะมีนั่นเองนะครับเราก็ควรแบบให้มันถัวเฉลี่ยกันนะครับแต่ว่าเราจะเน้นที่สติปัญญานำนะครับเพราะว่าไอตัว skill วารีของเราที่เราไปเก็บมาต้นเกมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ไอ skill นี้เนี่ยนะครับน้ำนิ่งเนี่ยนะฮะ คือมันใช้สติปัญญาตั้ง40นะครับซึ่งแม่งโคตรเยอะนะครับแต่ว่าถ้าให้เราไปเอาอย่างนั้นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ถูกไหม มันก็ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเอาอีก skill นึงนะครับซึ่งไม่ยากเนาะเราก็วิ่งมาทางนี้เลยนะครับเราจะเห็นแม่หัวเขียวนะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม นี่ ตรงนี้เลยนะครับเราก็คุยกับกีน่านะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเขาจะให้เป็นเวทรักษาของเรามานั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าจำเป็นมากๆนะครับยังไงก็ต้องใช้นะทุกคน คืออันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนไปเอามานะครับเขาจะให้ตีไอเห็ดร้องไห้เนี่ยนะครับ6ตัวนะฮะซึ่งก็ไม่ยากเกินใจ นะครับเราก็แค่ตีนะครับฟาดเลย ไม่ ก็ค่อนข้างแรงเห็นไหม ค่อนข้างแรงนะครับเห็นไหมค่อนข้างแรงเรียบร้อยหลับเลยนะครับแรงจัดทีนี้เราก็ตีให้ครบ6ตัวเลยนะครับไป ก็จัดการเลยซัดเลยนะครับ มันจะฮิวจะอะไรก็ไม่สนนะครับเราตีแรงอยู่แล้วนะครับอินเราเยอะ นะฮะสนที่ไหน นะครับเอาเฮ้ยมานี่ดิหนู หวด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 นะครับถ้าเล่นสายเวทเนี่ยก็เน้นค่าอินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตัวหลักอีกทีนึงนะครับผมก็ไม่ได้เวลต่างกันเท่าไหร่ นะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะผมต้องพูดอย่างนี้ว่าแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมแค่จะเล่นอีกสไตล์หนึ่งเลย นะครับเราเหลืออีกเท่าไหร่2ตัวนะครับซึ่งมันเกิดตรงนู้นนะเราก็ขี่ม้าไปนะครับลืมเลยว่ามีม้านะ ขี่ไปขี่ไปนะครับ คือไอตัวนี้เนี่ยนะครับมันได้น้อยนะตามแบบผมพูดตรงๆนะครับถ้าเราจะเวลเนี่ยนะฮะ มันจะได้แค่5 XP เองนะครับสังเกตไหมที่มันเพิ่มมาเกมมันเพิ่มมาแค่5เองนะครับ ซึ่ง แม่งได้โคตรน้อย น้อยมากนะครับซึ่งวิธีการเวลอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเวลแล้วกัน นะครับในแบบสไตล์ของผมเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาซัดไอตัวเห็ดนี้ให้มันครบก่อนเนาะ อุ้ย เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ กลับไปหาแม่หัวเขียวกันเลยนะครับ มา นี่ทีนี้เราก็ส่ง quest กับนางนะครับ เอาเฮ้ย ลืมกดผิดเว้ย แล้วก็เขาก็จะสวัสดีอะไรก็เรื่องของเขานะครับเราก็ skip ไปนะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับมีแค่นี้นะครับอันนี้คือหลักๆเลยที่ทุกคนต้องทำนะครับก็คือมาเอา skill แล้วก็เอาอาวุธนะครับแล้วก็เลือกอาวุธที่ตัวเองชอบกับอัพค่า stat ตามที่ทุกคนอยากจะเล่นนะครับแล้วก็ในส่วนของ quest สีฟ้านะครับก็จะเหมือนกันนะครับเป็น quest รายวันเนาะ ให้ทุกคนเนี่ยทำด้วยนะครับมันจะได้ทองนะครับแล้วก็ ในส่วนของ quest สีเหลืองอื่นๆเฉพาะใน map นี้นะเราเล่นอยู่ในโซนนี้เราก็ควรทำ quest โซนนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับเราค่อยไปโซนอื่นเนาะ ก็มันก็จะมีเนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตี slime ฟ้านะครับทุกคนก็ไปตีนะครับมันก็จะมี quest หลากหลายก็ไม่คิดว่าไม่น่ายากเกินใจนะครับก็ลองดูนะครับโอเคในส่วนของ วิธีการเวลขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับ ID สักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับในส่วนของการเวลนะก็คือเราจะมาเวลในห้อง dungeon นี้นะครับห้องใต้ดินนะซึ่งมันจะได้ EXP นะครับ50นะครับต่อ1ครั้งเนาะซึ่งมันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับเห็นไหมในตรงที่ผมอยู่นะครับประมาณนี้เลยนะตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสถานที่หรอผมจะให้ทุกคนสังเกตยังไงดีให้สังเกตตัวอาร์เธอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงมาเข้าซอยนี้นะนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคซึ่งเราก็สามารถเชิญเพื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเวลคนเดียวได้ด้วยนะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับจาก dungeon นี้เนี่ยก็คือ1นะครับเสื้อโค้ทนะครับซึ่งตัวนี้ดีมากนะครับสำหรับสายพวก warrior หรือแบบพวกตีใกล้ปกติอะไรเงี้ยครับผมใช้อยู่นะครับแล้วก็เป็นคริสตัลอัปเกรดนะครับเอาไว้อัพอาวุธของเรานะครับแล้วก็มีพวกอาวุธขวานแล้วก็ดาบสั้นแล้วก็ดาบใหญ่ที่ผมใช้อยู่บวกกับเงินอีก50เหรียญและ EXP 50นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปลงเข้าไปดู รอบหนึ่งแล้วกันนะครับแบบไวๆนะแบบไวๆนะครับ ซึ่งมันจะมีจุดที่ทุกคนงงแน่ๆล่ะพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีเลือกโชคลาภนั่นเองนะครับซึ่งมันก็มีหลายแบบนะครับให้ทุกคนไปเลือกเอาแต่บางทีมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะฮะระวังไว้ให้ดีนะครับโอเคมาเรามากันเลยนะครับเมื่อเข้ามาในแมปครับไม่มีอะไรมากครับเราก็จะเจอโครงกระดูกโง่ๆพวกนี้นะครับเราก็แค่ซัดมันให้ตายให้หมดนะครับแต่ถ้าที่ผมแนะนำนะครับก็คือเก็บตัวเวทก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับผมพูดเลยว่าถ้าทุกคนมาเล่นตอนแรกเนี่ยแรงนะครับผมพูดได้แรงโคตรแรงนะครับแรงชิบหายเลยนะครับผมโคตรเจ็บนะครับแต่ตอนนี้คือผมลงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ได้ชุดมานะครับมันเลยแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผมมี spell เวทด้วยนี่ ขออนุญาตเป็นแกรอ แห่งริเวียนะครับแกรอ ตายนะครับเราก็วิ่งหาเลยนะครับมันอยู่ไหนนะฮะ โอเคหวดนะครับหวดระวังฟันไม่ครบด้วยนะครับพยายามดูด้วยนะว่าฟันครบหรือเปล่านะครับนี่ skill ผมโคตรแรงนะฮะทีเดียวนะครับตุ้มนี่เกรอแห่งริเวียนะครับเรียบร้อยนะครับมี spell ด้วย นะเป็นนักดาบไม่พอนะครับมี spell อีก สวยงามนะครับเราก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับเราพยายามเคลียร์เนาะ เดี๋ยวมันจะมีจุดที่มันเป็นปัญหาอยู่นะครับผมว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยงงนะครับไม่รู้จะไปไหนแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนแรกผมมาเล่นครั้งแรกเนี่ยก็งงนะครับงงจริง คือแบบกูไม่รู้ว่ากูต้องไปไหนต่อนะฮะ ไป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 หวดเลยนะครับหวดหวดหวดนะครับหวดมาตรงนี้อีกนะครับแกออกรีเวียช็อตไปนะครับนี่นะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับจะสังเกตว่าทุกคนไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วถูกไหมคือทางมันตันนะฮะแล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับพอมาถึงห้องนี้ศัตรูเนี่ยเราต้องฆ่าได้15ตัวนะ ถือว่าครบนะครับตรงนี้แล้วทีนี้เนี่ยทางไปมันอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมเห็นช่องนี้ไหมครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ให้ทุกคนเนี่ยกระโดดเข้าไปเลยนะครับกระโดด เข้าไปสิ เข้าไปนะครับนี่นะฮะนี่กระโดดกระโดดกระโดดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีห้องทางขวามือด้วยนะ ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดนะครับพอเข้ามาแล้วมีห้องทางขวานะบางคนอาจจะแบบเพลินไง นะฮะ นี่ครับแค่นี้นะครับจุดที่งงเนี่ยมีอยู่ตรงเดียวนะครับก็คือตรงนี้เลยแหละนะ นอกนั้นมันก็จะไม่ค่อยงงแล้วนะครับมันก็จะตรงยาวนะครับไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็จะมีข้างในก็จะมีกล่องสมบัติด้วยนะครับ อย่ามัวแต่ตีเพลินนะเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่านะครับแต่ที่ผมเจอเนี่ยมันมีแค่นี้นะ โอเคประมาณนี้นะครับเราก็ฟาดเลยนะครับฟาด ฟาด ฟาดนะฮะโอเคไปกระโดดไปนะครับ หวด ตายนะตาย แล้วก็อย่าลืมนะครับมีทางซ้ายตรงนี้ด้วยนะมันแอบเนียนมากนะครับเห็นไหม นี่แล้วก็ฟัดเลยนะครับนี่ต่อไปก็เป็นห้องสุดท้ายแล้ว นะครับ26ตัวนะครับนี่นะครับ ก็คือตรงนี้นะเราก็เคลียร์พวกเหี้ยนี่ก่อนเลยนะครับโดยการใช้ไฟนะครับ fireball นะครับแล้วก็ตีหวด หวดไปนะครับเราเหลือไว้ตัวหนึ่งนะก็คือตัวโง่นั่นนะครับให้มันยืนไว้นะครับนี่นะครับกล่องสมบัตินะครับอันแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะเปิดเลยตุ้มเราจะได้เงินมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับอีกอันนึงครับตุ้มนี่เราจะได้มา2ต่อนะครับบวกจากที่เราเข้าดัดอีกนะครับอิ่มอิ่มเรียบร้อยครับพอเราจบ map นะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เราจะได้อันนี้ได้ 100% นะครับอันนี้สุ่มแล้วก็ชุดก็สุ่มเหมือนกันแล้วก็จะมีให้เล่นอีกครั้งแล้วก็กลับนะครับทุกคนก็สามารถเริ่มต่อได้นะครับถ้าสมมติว่า quest เสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็เวลไปก่อนนะครับระดับหนึ่งจนกว่าท่านผู้ชมจะพอใจแล้วกัน นะครับผมยังไม่รู้ว่ามันต้องเวลถึงเท่าไหร่นะครับถึงแบบจะไป stage ต่อไปได้นะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆโอเคครับในส่วนต่อมานะครับวิธีการอัพของเนาะ ผมจะพาไปดูนะครับวิธีการอัพของแล้วก็สร้างของนั่นเองนะครับ มาทางนี้เลยนะ เราก็เดินตรงมาเลยนะครับเดินกลับไปเดินกลับไปนะครับมันจะอยู่ตรงแถวทหารยามนะครับ <coughs> นี่ตรงนี้นะครับนี่งานหัตถกรรมแล้วงานตีเหล็กนะครับตรงนี้งานหัตถกรรมคืออะไรครับคือการที่เราสร้างอาวุธนั่นเองนะครับเราสามารถสร้างอาวุธได้จากตรงนี้นะครับนี่แม้ก็จะมีของหลายๆอย่างนะครับแต่ในสำหรับของ Warrior นะครับผมแนะนำว่าตัวนี้ข้ามไปเลยนะครับค่อยไป craft อีกทีคือเลเวล14และเลเวล15นะครับแต่ให้ดีเนี่ยรอไป15แล้ว craft ดีกว่านะครับแล้วก็ ในตอนแรกเนี่ยเราก็ใช้ชุดนี้ไปนะครับเวล7ซึ่ง stat เนี่ยมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเห็นไหมจะค่อนข้างดีแต่ถ้าเป็นเวทนะครับผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องเอาชุดนี้มาเล่นนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยบวก mana ตั้ง53เลยนะครับ ในสไตล์ของผมนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเล่นไงผมไม่รู้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือที่อัปเกรดเนาะพอเรากดเลือกไปเนี่ยนะครับเห็นไหมเราจะใช้คริสตัลจากที่เราลงดันเมื่อกี้เนี่ยเอามาอัพนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องไปฟาร์มมานะ มันเป็นของจำเป็นนะครับมันจำเป็นจริงๆนะฮะประมาณนี้นะครับผม น่าจะมีแค่นี้แหละนะฮะถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดผมรู้เนี่ยผมจะมาตอบนะแล้วก็เดี๋ยวในวิดีโอหน้านะครับผมอาจจะมาสอนในเรื่องของการหาของ นะครับทำชุดนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอไปดูวิธีการก่อนนะครับตอนนี้ผมยังหาได้ไม่ครบนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของ status เนี่ยทุกคนก็ไปเลือกอัพกันตามใจชอบได้เลยนะครับสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ